สวัสดีค่ะ หลังจากไปหาหมอมาแล้วเราก็จะเดินทางกลับบ้านเนาะจ้า ถึงขอนแก่นแล้วยามค่ำคืนผ่านไดโนเสาร์ใหญ่นะคะ ฮอดอำเภอบ้านดุงแล้วจ้า บ้านหนูเอง ซื้อเนื้อเนาะจ้า แวะซื้อเนื้อมาก้อย มาต้ม มาปิ้งก็ว่าไปเนาะ สู่เด็กน้อยกิน สู่แม่กิน กลับบ้านลืมถ่ายฮอดบ้านจ้า บ้านก็นกน้อยทำรังแต่พอตัวเนาะจ้าเนาะ ก็เป็นน้ำพักน้ำแรงของสามีที่พอจะเฮ็ดให้แม่อยู่ได้ เพิ่นก็อยู่บ้านหลังเก่าบ่ได้จ้า เนาะ น้องชายมักจะติดยาแล้วก็อาละวาดเนาะ เพิ่นก็ ก็เลยมาสร้างบ้านตรงนี้ให้แม่อยู่ ก็อยู่ไปเนาะค่ะ ค่อยๆหาไปเนาะ มาจ้า อ่า อันนี้ก็คือไข่ ไข่วัวจ้ะ ไข่ ไข่วัว อัณฑะเนาะ อัณฑะวัวจ้ะ นั่นล่ะ เราก็ล้างสะอาดแล้วผ่าแล้วก็ปรุงรส ใส่เกลือชูรส เอาแบบบ้านบ้านเราเนาะ ไผจะใส่รสดี ใส่ซอส ใส่หยังก็ว่าไปได้เบิดจ้ะ อบแล้วหอมหอมเลย ยั่วมาก กับแจ่วขมขมจ้า ก็มีเสือร้องไห้แต่ว่าอบนานมันเหนียวจ้ะ มันก็หม้องเหนียวหม้องนิ่มล่ะ แต่หม้องนี้มันมันมันนี่ก็แซ่บอยู่ แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะเนาะ แบบบ้านบ้านเราจ้ะ ทุกอย่างก็ยังบ่ทันได้พร้อม ก็สิเก่าแหน่เนาะจ้ะ อย่าว่ากันเด้อจ้าเด้อ มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ หนูสิบอกรสชาติของไข่เนาะ ตรงเนี้ยมันน่ะ ตรงเอ็นดำดำมันนี่จ้ะนี่ ก็จะกรึบกรึบกรับกรับอยู่ แซ่บดี แต่ว่าตรงที่เป็นไข่มันเลยสีนมนมสีเหลืองเหลืองนี่เนาะจ้ะ มันก็จะมีความนุ่ม แล้วก็กรึบนิดหน่อย ผู้เฒ่ามัก คันผู้มักเหนียวเหนียวมักกรึบกรึบกรับกรับนี่ก็เพิ่นอาจสิบ่มัก แต่มันแซ่บคนละแบบเนาะ แซ่บจ้ากับแจ่วขมขม มาเด้อจ้าเด้อ สิว่าบ่เอิ้นเดะ ร้อนร้อนเลย เทิงกินเทิงร้อน กินแล้วเราก็มีลาบต่อเนาะจ้ะ ฝีมือทำ ทำคนเดียวเนาะ มันบ่มีคนช่วยก็ไปฮอดดึกก็เมื่อยแหน่ ก็เลยบ่ค่อย บ่ได้ถ่ายกินเนาะจ้ะ ก็ถ่ายได้ส่ำนั้น ให้พ่อบ้านเพิ่นกินแทนเพิ่นก็เมื่อย <laughs> ขับรถก็เมื่อย อือ อันนี้เสือร้องไห้จ้ะนี่ อื้อ มันร้อน อ่า ล้างคอจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เสร็จจบคลิปแล้วค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้หนูแหน่เด้อจ้า กดกระดิ่งกิ๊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 งจักหน่อยก็ได้ เอ่อ พอมีกำลังใจในการที่จะเฮ็ดคลิปต่อเนาะจ้า ก็พยายามที่จะเฮ็ดให้ดีที่สุด หนูก็เฮ็ดได้เท่านี้ล่ะ หนูก็ตัดต่อบ่เก่ง ตัดต่อบ่เป็น ก็ได้แต่แบบถ่ายถ่ายแล้วก็ลงเนาะจ้า จั่งใดก็ขอบคุณคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายหลายจ้า